สวัสดีค่ะ ยายทุมกำลังสิพาเอฟซีลงไปเบิ่งฮวก เบิ่งฮวกฟาร์มกบของพี่ชิดนะคะ พี่ชิด ลาวอยู่บ้านศรีเชียงใหม่ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านเดียวกับยายทุมนี่แหละ แต่ว่ายายทุมเพิ่งสิรู้เนาะ เพิ่นเฮ็ดขายไปจักว่าจักหุ่นแล้ว แต่ว่ายายทุมเพิ่งจะรู้เนาะค่ะ มื้อนี้ยายทุมได้มีโอกาส ได้มาบ้านนั่น บ้านเพิ่น ได้มาฟาร์มกบของเพิ่น พี่ชิดไปจังใดมาจั่งใดบุ ยายทุมก็บ่รู้ดอก เพิ่นจั่งค่อยได้มาเลี้ยงฮวกเนาะพี่น้อง นี่ฟาร์มกบ ฟาร์มกบของพี่ชิดเด้อค่ะ ชื่อเพิ่น ผู้ใดอยากได้สนใจติดต่อได้นะคะ เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็อยู่ในคอกฮวกนี่แหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ค่ะ เนี่ย พี่น้องคะ เพิ่นเฮ็ดนาพร้อมเด้ พี่ชิดลาวเฮ็ดนาพร้อม แล้วก็มีอาชีพเฮ็ดนานำ แล้วก็อาชีพเลี้ยงฮวกขายพร้อมพี่น้อง เนี่ย พู้นเจ้าของฟาร์มเพิ่นอยู่ทางพู้นค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดต่อได้ เดี๋ยวยายทุมสิพาเอฟซีไปถามเพิ่น ไป ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ผู้ใดอยากได้ฮวกไปเลี้ยง แต่ว่าอันนี้ยายทุมพาเอฟซีมาเบิ่งก่อน เนี่ยค่ะ อันเข้าไปได้บ่คะ ยายทุมจะเข้าไปเบิ่งก่อน เพราะว่าต้องถามเพิ่นก่อนว่าเข้าไปได้บ่เนาะพี่น้อง นั่น บ่ทันได้ว่าจังใดเกิบหลุดหรอก เจ้าของฟาร์ม
เอาตะเกียงกันตักลองเบิ่งตัวมันได้ก็ได้
จ้า นี่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นไฮ่นา เพิ่นก็เลี้ยง เพิ่นก็เฮ็ดนาพร้อมเด้อพี่น้องตา เพิ่นก็เฮ็ดฟาร์มกบนำพร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่บ่อนำกัน กับข้างบนที่ยายทุมไป ที่ยายทุมสิพาขึ้นไปเบิ่งอีก แต่ว่ายายทุมเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันลงไว้ให้เอฟซีเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าอันนี้ยายทุมสิตักให้เอฟซีเบิ่ง อู้ พี่น้อง เนี่ย อ้ายเพิ่นเลี้ยง โอ้ เพิ่นก็ใส่อันต้นอันนี้นำเนาะ อุ้ย ขาวจานพานเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ สนใจติดต่อได้เนาะ ที่ตั้งฟาร์มของเพิ่นก็อยู่บ้านศรีเชียงใหม่ บ้านเดียวกับยายทุม บ้านศรีเชียงใหม่ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเนาะ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงฮวก เนี่ย ยายทุมก็มาเอาฮวกนำเพิ่นนี่ล่ะ ยายทุมบ่รู้จักเด้ ขนาดยายทุมเป็นไทบ้านนี่ก็ดอก ยายทุมยังบ่รู้เลย พอมีคนเว้าให้ยายทุมฟังว่า อ้ายเพิ่นมีฟาร์มกบ อยู่อีกคนละโซนบ้านกับยายทุมนะ ยายทุมก็เลยมาสอบถาม เดี๋ยวยายทุมสิตักให้เอฟซีเบิ่งอีก นี่ค่ะ มาเป็นไฮ่นาสี่ไฮ่นาเพิ่นปูด้วยผ้ายาง โอ้ ปูด้วยผ้ายางแล้วเอาขี้ดินลง ปูด้วยผ้ายางแล้วเอาขี้ดินลงบ่อ้าย
บ่ อันนี้บ่ปูผ้ายาง
ตัวนี้คือมีผ้ายางสั่น
อันนั้นคุ้มตั้งแต่คู่กันหน้าซื่อ
โอ้
ตอนแรกหญ้ามันสิเกิดไป มันเลยต่ำลง ก็เลยเอาดินเพิ่นขึ้นซื่อ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันปูผ้ายางมันโตบ่งาม
จ้า โอ้ ปูผ้ายางโตบ่งามพี่น้อง โอ้ อ้ายลาวว่าปูผ้ายางโตบ่งาม แต่ว่า อึบ นี่เนาะพี่น้อง อ้ายลาวก็เอาสแลมมุง สแลมดำมุงให้ฮวกนำพร้อม เนี่ยค่ะ ก็สิประมาณอันทางพุ้นบ่แม่น ลาวปลูกผักพร้อมหื้อใดบุนี่ นี่ค่ะ ฟาร์มกบของเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดกันกับภรรยาเพิ่นค่ะ เฮ็ดกันสองคน เลี้ยงงัวพร้อมเด้ เมื่อกี้ยายทุมมา ได้ยินว่า เมียเพิ่นเอาไปเอางัวออกว่าซั่นว่า <laughs> เมียเพิ่นไปเอางัวออกอยู่ว่าซั่น นี่ค่ะ สิเป็นไฮ่นาประมาณนี้เนาะ ยายทุมก็บ่รู้ดอกที่แรก คุณยายลาวบอกเนาะ นี่ค่ะ ฟาร์มกบ อันนี้มีทั้งหมด จ้า นี่ค่ะ มีทั้งหมด นี่ก็สิเป็นทั้งหมดนะ สี่ฟาร์มเนาะ เดี๋ยวยายทุมสิ โอ้ย มีฮอดต้นกระแยง นี่ค่ะ พี่น้อง เนี่ย เพิ่นเฮ็ดประมาณนี้แหละเนาะ เป็นไฮ่นาสี่ไฮ่สี่ล็อก ดีนะที่ยายทุมมาทันเด้นี่ เกือบแม่นยายทุมมาบ่ทันเพิ่น เหยียบแม่นเพิ่นขายหมดก่อน <laughs> นี่ค่ะ สิเฮ็ดสิเป็นไฮ่นา ลาวสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาแบบนี้ละ โอ้ ลาวก็ปลูกผักพร้อม นี่ค่ะ ฟาร์มกบ ฟาร์มกบที่ตั้งอยู่บ้านศรีเชียงใหม่ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เอฟซีทุกท่าน ผู้ใดสนใจอยากได้ฮวกไปเลี้ยงค่ะ พี่น้อง ติดต่อยายทุมก็ได้ ไม่เป็นไรเนาะ ถามยายทุม สอบถามยายทุม ยายทุมก็สิบอกว่า มาซื้ออยู่บ้านเพิ่น อยู่คนละโซนบ้านค่ะ เอฟซี โอ้ สวยๆ เดี๋ยวยายทุมสิพาเอฟซีย่าง สงสัยเพิ่นสิเอาลงเฮ็ดเพาะใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย เพิ่นปล่อยน้ำทิ้งแล้ว เพิ่นปล่อยน้ำถิ่มแล้ว บัดทีนี้เพิ่นก็สิเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงเด้นี่ เบิ่งทรง โอ้ บ้านสวนของพี่เพิ่น เพิ่นเก่งคักอีหลีพี่น้อง ถ้าต้องเป็นคนที่แบบละเอียดอ่อนอีหลี เพิ่นค่อยเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าฮวกนี่มันเป็นการละเอียดอ่อนอยู่กับ เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นสงสัยเพิ่นสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ เนี่ย อันนี้สองอันนี้เพิ่นปล่อยออกแล้ว เหลืออีกกระชังหนึ่งค่ะ เอฟซีค่ะ เหลืออีกหนึ่งกระชัง เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพร้อมเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาพร้อม บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดแต่ฟาร์มกบหม่องเดียวเนาะ เพิ่นเฮ็ดนานำ สงสัยเพิ่นตัดหม่องนั้น สงสัยเพิ่นจะเอาเฮ็ดโรงเลี้ยงอีก สิเหลือสองไฮ่นานี่มั้งพี่น้อง ยายทุมคิดว่าเนาะ สิเหลือส่ำนี่ละ ยายทุมว่า เนี่ย นี่ค่ะ จะเหลือประมาณส่ำนี่ เพราะว่ายายทุมพาเอฟซีย่างเบิ่งแล้ว เหลือประมาณส่ำนี่ ฟาร์มกบ เพิ่นเฮ็ดนาข้าวพร้อมเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาข้าวนำ เพิ่นเฮ็ดฟาร์มกบพร้อม กบเพิ่น ลูกฮวกเพิ่นบ่อัน ยบแยบยบแยบยบแยบ หลายเติบเด้พี่นี่พี่น้อง เป็นหมื่นๆ ตัวพุ้นเนาะ ใดพุ้นนี่เนาะ ยายทุมคิดว่า บ่อนยำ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  อันนี้บ่อนี่เพิ่นเอาขึ้นแล้วเด้อค่ะ แห้งแล้วสองบ่อนี่ สงสัยเพิ่นสิเอาลงใหม่เนาะ ก็เหลือแต่แค่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เพิ่นยังบ่ทันเอาขึ้นอยู่ สวยสวยพี่น้อง สวยสะอาดหูสะอาดตามากเลย